สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะและวันนี้นะครับก็มีของใหม่ที่น่ารักและน่าสนใจมากๆเลยก็คือชุดเป็ดนั่นแหละ Joy Treasure นะครับก็เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วเนาะเหมือนเป็นการ collab กับ B Duck นะครับแล้วก็บอกเลยอยากได้มากเพราะมันน่ารักมากแบบน่ารักจริงๆนะดูดิโอ้คือแบบ ขนาดลบยังดูน่ารักเลย DP ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้คือแบบ มันน่ารักซะเหลือเกินแล้วเหมือนมีของฟรีด้วย เป็นตั๋วสิเด้นึกว่าจะได้อะไรดีๆอุ้ยมีอีกอย่างหนึ่งว่ะได้เป็น อ๋อโอเคนะพรีเมียมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แล้วอีกกระดานหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของปืน G36C นะครับแล้วก็เครื่องบินเนาะถ้าจะไม่ผิดเหมือนว่าจะได้มาจากกงล้อเหลือสักอย่างนี่แหละแล้วอันนี้ก็มีหมดแล้วนะครับยกเว้นเครื่องบินนะเอาตรงก็ โอเคอะไรก็ได้แหละแต่ก็นะไม่ใช่ของที่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราอยากได้ Joy Treasure หมายถึงเราอยากสุ่ม Joy Treasure นะครับคือกระดานนี้นั่นเองเนาะก็ สักหน่อยแล้วกันสักหน่อยแล้วกันนะกระดานปีรักถูกกว่านี่ว่า เอ๊ โอเคนะ
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย Richman Shop และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
กระดานถูกกว่าก็ดีสิครับรออะไรล่ะ <laughs> อุ้ยอีกอันเหรอ โอเค ต่อเลยครับ ตอกแตกตอกเฮ้ยอีกอันเหรอ โอเค ต่อเลยครับอ่ะ อย่าบอกนะมันบั๊ก ใช่โอเคต่อ ก็ดีนะก็ดีนะดีตรงที่ว่ากระดานนี้มันถูกกว่าอีกอันหนึ่งนะครับเพราะผมอยากได้อันนี้มากกว่า แต่ผมก็รู้อยู่ลึกๆอยู่แล้วครับว่า หมดกระดานแน่ๆหมดกระดานแน่ๆเชื่อเลย เชื่อเลยฮะ DP ก็โอเคนะแต่อยากได้ชุดมากกว่า ถ้าได้ชุดมาผมก็จะไม่เอา DP นะ โอเคได้เวลาลุ้นละ เป็น ว่าแล้ว อ๋อ ก็ยังดีนะครับ ยังดีนะใช้ทั้งหมดไปประมาณ 5,000 กว่า UC ใช่ไหมก็ถือว่าไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่สำหรับชุดนี้เลยนะ ไหนใส่สิ บอกเลยว่าชอบมากชุดน่ารักมาก คือแบบใช่เลยแล้วก็กระทะก็ต้องเปลี่ยนด้วยและ DP ด้วย DP ด้วย กระทะด้วยนะฮะกระทะด้วย บอกเลยว่าเป็นชุดที่น่ารักมากแล้วจะใส่อันไหนดีวะเนี่ยมีอันไหนที่มันเข้าบ้าง ไก่นี่เหรอ มันก็เข้าแหละมีอันอื่นอีกไหมโอเคไม่ เดี๋ยวแหละดูดิ โคตรน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะชอบชอบชอบใช้ได้เลยแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นผู้ชายอยากเห็นอยากเห็นเฉยๆ น่ารักนะน่ารักน่ารักดิผู้ชายแบบล่ำๆหน่อยเฮ้ยแต่แบบ เฮ้ยน่ารักน่ารักชอบชอบชอบเดี๋ยวขอดูในเกมหน่อยดีกว่าโย โย ไหนปืน DP ของฉัน อยู่ไหนเอ่ย นี่ได้มาแล้วนะครับ ส่วนทั้งตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะ บอกเลยว่าน่ารักมากน่ารักมากชอบแบบชอบจริงๆนะบอกเลยว่าเซตนี้ดูน่ารักมากรวมทั้งปืนเองด้วยนะปืนก็ถือว่าไม่แย่นะครับเป็นลายแบบเรียบๆแต่ก็เก๋อยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ดูดิ PUBG Mobile B Duck นั่นเขียนว่าอะไรวะ GP เหรอหรือ DP วะ GPQQ Com เหรอช่างมันเถอะ แต่นั่นแหละสวยมากชอบชอบชอบและส่วนหมวกกับกระเป๋านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระเป๋ากันก่อนแล้วกันเนาะกระเป๋าเลเวล1นะครับ น่ารักมาก ชอบกระเป๋าเลเวล2ใช้ได้ ดูดีเลยแหละแล้วก็กระเป๋าเลเวล3นะครับบอกเลยเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งที่ผมชอบมาก ผมถ้าเกิดผมพลาดผมจะเสียใจบอกเลย <laughs> แล้วส่วนหมวกกันน็อกนะครับส่วนหมวกกันน็อกนะเดี๋ยวยืนตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันหมวกกันน็อกนะ อึ๊บเลเวล1ใช้ได้น่ารักน่ารักน่ารัก เลเวล2เฮ้ยเหมือนมีไข่เลย แบบเปลือกไข่อะนะ แล้วก็เลเวล3นะครับ โอ้โหโคตรโคตรเก๋ชอบบอกเลยว่าเซตนี้แหละชอบ <laughs> เหลืองทั้งตัวแต่มีข้อแม้นะแม่งเด่นมากบอกเลย เล่นใน map เช่นแบบพวก E-Rangle หรือว่า ทางด้านของซานฮอกไม่ได้เลยนะเนี่ย เด่นเกิน จากใจโคตรเด่น แต่โอ้โหแต่ดีอ่ะแต่ดีดีแต่ได้ดีมากเลย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ดูดีครับดูดีดูดีชอบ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  ได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ สุ่มแบบ ครั้งหนึ่งต่อวัน แบบครั้งหนึ่งต่อวันอุ้ยได้ตั้ง3ชิ้นแรกสิครับรออะไร และก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากสุ่มอยู่นะและคือมันไม่ใช่อะไรหรอกคือมันยังไม่ได้หัวแหละประเด็นหลักๆเลยนะครับมันยังไม่ได้หัวก็วันนี้ก็ขอสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อได้หัวเอาแบบทีละ20เลยแล้วกันนะเนื่องจากทีละ10ครั้งก่อนลองแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็ สักหน่อย หรืออาจจะยังไม่ work เหมือนกันอีกสักรอบ อ้าว <laughs> โอเค คุยกันรู้เรื่องนี่ว่า ใช่เลยใช่เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามา ใส่สักแป๊บดิ เฮ้ย Banana Man บอกเลยเป็นชุดที่โคตรเกลียดนะเกลียนมากแต่นั่นแหละเอาไว้ค่อยว่าเอ้ย มันก็เข้ากันอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเข้ากันอยู่ <laughs> ได้นะผมให้ผ่านผมให้ผ่านอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ <laughs> เนี่ยแหละผมจะเล่นด้วยชุดนี้แหละ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถือว่าไม่แย่ครับวันนี้ถือว่าโอเคจะบอกว่าดูดีก็ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นกระดานการันตีเนาะเพราะยังไงก็ถ้าจะเอาให้หมดก็ต้องส่งให้หมดอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ไม่แย่แล้วจะมีแพ็คอะไรต่อนั้นก็เรามารับชมกันต่อแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีอัปเดตอะไรมาอีกเดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะผมก็จะมีแจกของในไลฟ์มั้งใน live stream PUBG ของผมนะครับผมจะมีแจก โค้ด Razer Pin ประมาณ5โค้ดนะครับโค้ดละ100 บาทนะครับเนื่องจากว่าทางสปอนเซอร์ของผมเขาใจดีเอามาให้ผมแจกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมมาดูไลฟ์ของผมแล้วมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับกติกาก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เองก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายเย้